สวัสดีครับ ผมเซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ ห้าสิบ แรงมือสอง คันนี้สภาพดี ผมก็เลยอัดคลิปมาให้ดูนะครับ คันนี้ เดี๋ยวผมฝากเบอร์เอาไว้ก่อนเลยนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับ เบอร์โทร หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ครับ เดี๋ยวผมพามาดูรถ คันนี้ แอล ห้าสิบ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับผมตัวตัวแรกครับผม คันนี้เป็นรถปี หกสิบเอ็ด ครับผมใช้งาน หนึ่งพันหกร้อย กว่าชั่วโมงคันนี้ ดูจากสภาพแล้วก็โอเคอยู่ครับผม สภาพดี ดูรอบๆคัน นะครับ เดี๋ยวเปิดชั่วโมงการทำงานให้ หนึ่งพันหกร้อย กว่าชั่วโมงครับผม สำหรับคันนี้ สภาพด้านหลังครับผม รถมือสองทางร้านนะครับ รถมือสองราคาพร้อมตรวจเช็ค พร้อมใช้งาน แล้วก็ปรับสภาพทำสีให้ใหม่ครับ สำหรับมือสอง มือสองทางร้านจะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ผานด้านหน้าครับผม แล้วก็มีชุดผานหลังให้อีกหนึ่งตัวครับผม บริการส่งถึงหน้าบ้านครับ สภาพยัง ดีอยู่ครับผม ช่วงล่าง อันนี้เหยียบน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับ เสียงเครื่องยังนิ่งๆอยู่ครับผมคันนี้ สภาพห้องเครื่อง เครื่องนิ่งครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ว่าสนใจนะครับผมสามารถสอบถามมาเพิ่มเติมได้นะครับ ทางร้านก็จะมีรถหลายคันอยู่ครับผมหลายคันให้เลือก ตอนนี้จะเหลืออยู่ สี่สิบ แรง ห้าสิบ แรงครับ เดี๋ยว สี่สิบ แรงผมจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งครับผม รถมีเยอะ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับเซลล์ต่อนะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ